ก็พวกที่เป็นปวดเข่านะครับ ก็ไม่ต้องไปทำอะไรมากครับ ผมทดลองมาทุกอย่างแล้วหันมาทานดีบูนกันนะครับ
ค่ะ
หายแน่นอนครับ ไม่มีว่าจ้างแน่นอนเอาศักดิ์ศรีเป็นประกันนะครับ
ค่ะ
รู้สึกว่าเดินดีเดินไม่ค่อยเสียวนะอาตมาก็ขอพูดแบบภาษาพระเลยโยมนะถ้าผู้โกหกก็มุสานะโยม
เหมือนได้ขาใหม่เหมือนได้ร่างกายเรากลับคืนมาเหมือนที่เราเคยแข็งแรงอะค่ะ
อืม ก็เห็นพี่ทัศนีบอกว่านะคะก่อนที่จะมาพบผลิตภัณฑ์ดีบูนเนี่ยลูกๆได้เตรียมสตังค์เพื่อที่จะให้ผ่าแล้วนะคะ
ถูกต้องแล้วค่ะ
แล้วหลังจากที่ได้ทานนะคะเป็นยังไงคะมันจริงอย่างที่เขาพูดไหมคะ
จริงจริงมากเลยค่ะ
ค่ะ
รับประกันเลยค่ะว่าดีบูลดีบูลแน่นอนจริงๆค่ะ
อ๋อจริงมากเลย อืม ค่ะ
ห้ากล่องนี้เห็นผลทันทีเลยค่ะทุกวันนี้เดินสะดวกสบายหายปวดหายอะไรหมดเลยค่ะ
ห้า อืม ค่ะทานเองเห็นผลจริงนะคะยังมีการบอกต่อนะคะเรียกได้ว่ามีการบอกต่อคุณแม่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะคุณแม่ค่ะ
ปวดข้อปวดเข่าหายปวดกระดูกทับเส้น
ใช่ค่ะหายปวดค่ะใช่ค่ะ
การันตีให้แล้วมีร้อยยังให้ร้อยนะคะ
ค่ะ เต็มร้อยค่ะ
ค่ะนี่นะคะพี่ทัศนีนะคะก็จะชงแล้วชงน้ำประมาณครึ่งแก้วกับน้ำเย็นปกตินะคะแล้วก็คนคนคนผงจะเป็นสีอะไรคะ
สีเหลืองๆค่ะ
สีเหลืองๆเนาะ
ค่ะ
ค่ะนี่ก็คนประมาณนี้นะคะทานง่ายมากๆนะคะแล้วก็เข้มข้นเนาะ
ทานง่ายค่ะค่ะ
ว่าไม่ดีจริงไม่บอกต่อคุณแม่นะคะถ้าเราคิดว่าสินค้าอ้วนอันตรายหรือเปล่าไม่กล้าให้คุณแม่แน่นอนเนาะเพราะคุณแม่ 91 ปีแล้วแต่นี่เป็นการการันตีเลยค่ะว่าไม่มีนะคะข้อเสียใดๆทั้งสิ้นนะคะปลอดภัยหายห่วงนะคะ
อืม ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เอาแม่กิน แม่กินเลย ค่ะ
คุณแม่จะทานแล้วนะคะทานได้เลยค่ะ
ทานเลย
ทานเข้าไปแล้วนะคะคุณแม่อายุ91 ปีนะคะก็ทานผลิตภัณฑ์ดีบูนนะคะทานง่ายไม่ขมไม่คาว แล้วก็ทานแล้วหายปวดกระปี้กระเป๋าขึ้นเดินได้แข็งแรงขึ้นหมดแล้วนะคะ
เสียดายเสียดาย
นมัสการค่ะหลวงพ่อ
ขอกอดขอเจริญพรนะโยมนะอาตมาก็พันธุปชัย
ค่ะ ค่ะ
คุณอาตโม
หลวงพ่ออายุเท่าไหร่คะ
ตอนนี้68อยู่
ก่อนที่จะหลวงพ่อจะฉันผลิตภัณฑ์ตัวดีบูนค่ะหลวงพ่อมีอาการปวดส่วนไหนในร่างกายบ้างคะ
จะปวดหัวเข่านี้ทั้งสองข้างนะโยมนะ
ค่ะ
เริ่มปี49จะเริ่ม
อ๋อปี49เริ่มปวด
นี่ประมาณ 10 กว่าปีแล้วนะที่ปวดมาเนี่ย
ค่ะ หัวเข่าสองข้างแล้วก็เห็นบอกว่ามีตรงฝ่าเท้าด้วยใช่ไหมคะข้อเท้าค่ะ
ข้อเท้าก็ ข้อเท้าจะ
ค่ะ
ถ้าเดินเดินมากๆแล้วจะเดินลำบากเหมือนเราสลอยในข้อเท้านี่ก็มันเสียวเหมือนมีหรือไม้ลวกหรืออะไรเข้าไปแทงเนี่ยแต่
เดินแล้ว เป็นมานานหรือยังคะอาการนี้ค่ะ
ประมาณอาการ10 กว่าปีแล้วโยม13 ปีได้ประมาณ
13 ปีที่ทนทรมานแล้วหลังจากที่ตัดสินใจได้ลองทานค่ะมันดีจริงอย่างที่ญาติโยมเขาออกมาพูดไหมคะหลวงพ่อคะ
ก็ดีนะประมาณฉันไป2
ค่ะ
กล่องก็10 กว่าแล้ว10 กว่า10 กว่าซองแล้วก็เริ่มดี
10 กว่าซองค่ะ ดีขึ้นนะคะมันดีขึ้นยังไงคะ
เริ่มดี
เล่าให้ฟังนิดนึง
ก็อาการเขาก็ดีขึ้นนะ
ใจ
ว่ารู้สึกว่าเดินดีเดินไม่ค่อยเสียวนะ
ค่ะ เห็นหลวงพ่อบอกว่าเวลาที่ช่วงเช้าๆไปเดินบิณฑบาตจะมีอาการทรมานมากๆเลยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่จะตรงข้อเท้ามันจะเสียวอาตมาก็ขอพูดแบบภาษาพระเลยโยมนะถ้าผู้โกหกก็มุสานะโยมก็ลองมาหลายอย่างโยมอาตมาก็ขอบอกโยมกันแล้วกันนะก็ลองดูโยม